สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมครับ พ่อควานก็ขอสวัสดีนะครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ นี่ก็สิ้นสุดวันสงกรานต์ลงแล้วนะครับผม วันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม วันนี้พ่อควานก็พาแม่ดีวามาชมทุ่งเหมือนเดิมครับผมที่เดิม พ่อควานก็ได้ไปซื้อต้นกล้วยต้นสับปะรดนะครับผม ก็ได้ต้นกล้วยมาผสมนิดหน่อยครับวันนี้ นี่ก็มีอ้อยมีสับปะรดมาให้กินด้วยครับผม ถูกใจเลยครับ กินวีหูพุบพับพุบพับเลยครับผม ถอย อ้อยแข็งแล้วครับผม เป็นนี้เป็นอ้อยโรงงานนะครับ ที่พ่อควานจะหาซื้อมาให้ แม่ดีวากินนะครับผม เป็นอ้อยโรงงาน ที่พ่อควานได้ไปซื้อมาให้ครับผม ก็เอามาไว้กินครับ พ่อควานก็แบ่งกินผสมผสานกับ หญ้า อย่างอื่นด้วยครับผม ถ้าจะให้กินแต่อ้อยก็คงไม่ไหวครับผม นี่ก็มีต้นกล้วย ที่ ข้างๆสวนเขาตัดนะครับ ก็ได้มาผสมผสานกับอ้อยให้กิน ในวันนี้นะครับผม พอควานลงคลิปเสร็จพ่อควานก็จะออกไปหาอาหารมาให้แม่ดีวาไว้กินต่ออีกครับผม ในช่วงเย็นและพรุ่งนี้ต่อ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันของพ่อควานครับผม วันนี้อากาศอบอ้าวมากครับคุณแม่ วันนี้เป็นวันที่พายุจะผ่านนะครับผม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เพราะว่า จะโดนวันไหนยังไม่รู้ครับ สามวันนี้ เป็นพายุโซนร้อนพายุฤดูร้อนนะครับผม ก็ยังดีที่ยังมี ต้นไม้พอได้บังแดดบังลมนะครับผม เวลาลมพัดแรงๆน่ากลัวเหมือนกันครับผม อีกหน่อยก็สงสัยจะไม่มีที่อยู่แล้วครับตรงนี้ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงทำนา เจ้าของไร่เจ้าของนาเขาก็จะมาไถนะครับผม เพื่อจะเตรียมปลูกข้าวนาปี เพราะบ้านแม่ดีวาเองก็ยังไม่เสร็จครับผม วันนี้ช่างนัดวันนี้สงสัยช่างจะมาได้หรือเปล่าวันนี้ นานๆได้กินต้นกล้วยนึงก็อร่อยครับคุณแม่ กินแต่อ้อยอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับผม เพราะอากาศร้อนอย่างนี้กินมากๆก็ไม่ดีครับอ้อย จะทำให้ร้อนในได้ พูดง่ายๆคือออกร้อนท้องนะครับผม ต้องอาศัยกิน อย่างอื่นผสมผสานช่วยที่จะได้ระบายท้อง วันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบอบอ้าวเลยครับ ร้อนติดต่อกันมาสี่ห้าวันแล้วครับผมตั้งแต่สงกรานต์มา ตอนเช้าก็มีลมปล่อยๆหน่อยๆสายๆหน่อยก็ อากาศอบอ้าวเริ่มจะร้อนขึ้นแล้วครับผม จากแดดอุ่นจะกลายเป็นแดดร้อนแล้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบครับคุณแม่เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม นี่ก็เป็นต้นไม้ที่พ่อควานผูกแม่ดีวานะครับ ก็เป็นทุ่งนาครับผม ติดกับฝั่งแม่น้ำมูลนู้นที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็เป็นฝั่งแม่น้ำมูลครับผม เป็นท่าทรายเขามา ประมูลดูด สระน้ำนะครับ ตรงนี้หญ้าก็พอได้กินครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะไปดู หญ้าที่เอาไว้ให้กินวันหลังนะครับตามคันนาคันนา